วันแรงงานแห่งชาตินะครับ โดยทั้งนี้และถือว่าเป็นวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ ซึ่งอุดรธานีของเราก็จัดงานนี้ครับ งานนี้นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานณห้องอุดรธานีฮอลล์ชั้นสี่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดร โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสถานประกอบกิจการนายจ้างลูกจ้างและภาคประชาชนกว่าห้าร้อยคนเข้าร่วมงาน สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุลสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า รัฐบาลกำหนดให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาติและกำหนดให้วันที่สิบพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติเพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุโศกนาฏกรรมจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตตุ๊กตาเคเดอร์จังหวัดนครปฐมที่มีลูกจ้างเสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายและบาดเจ็บอีกกว่าสี่ร้อยรายและเพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนตระหนักในอันตรายและผลกระทบร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นจากอัคคีภัย รวมทั้งเป็นการให้ความสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงานอย่างต่อเนื่องและปลุกกระแสความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ ซึ่งภายในงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้นำผู้เข้าร่วมงานยืนสงบสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยให้กับแรงงานที่เสียชีวิตจากตึกสตงถล่มที่กรุงเทพ นอกจากนี้ยังได้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับสตรีทำงานดีเด่นจำนวนสองท่านคือ นางไอรดาสุขบัญชาและนางสาวธนิตาสารทอง รวมถึงการรับบริจาคโลหิตประกวดร้องเพลงแข่งขันกีฬามหาสนุกและการจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน